สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อโรคาวาไรตี้สาระสุขภาพดีๆ เพื่อการเริ่มต้นดูแลตัวเอง กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ความเสื่อมของสังขารก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยด้วยโรคภัยต่างๆ ค่ะ ยิ่งหากไม่ดูแลเอาใจใส่สุขภาพด้วยแล้วแล้วก็ รับรองว่าแพ็กเกจโรคเรื้อรังต้องเข้าคิวรุมเร้าชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ แขกรับเชิญชาวนครสวรรค์วัย 64 ปีของเราในวันนี้ ก็เป็นอีกคนที่เคยสุขภาพทรุดโทรม แต่อะไรทำให้เธอสามารถพลิกชีวิต กลับมามีสุขภาพดีได้ ไปติดตามกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าฉลอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สังเกตดูนะคะว่า คุณป้ายังคงมีความสดใสนะตลอดเวลาทานโทษนะคะ คุณป้าอายุกี่ปีเอ่ย
อายุ 64 ค่ะ
64 ปีแล้ว แต่ยังคงสดใสอยู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณนะคะ รวมถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็สดใสอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าโอ้โหไม่ได้ยิ้มได้แบบนี้นะเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ คือก่อนหน้านี้คุณป้ามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
ก็เป็นภูมิแพ้ค่ะ ภูมิแพ้แล้วก็มา ปวดเมื่อยหลัง แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ ขาเดินไม่ค่อยสะดวก เอ่อ
เดินแบบเราขโยกขยเยกหรือว่ายังไงคะ
จะ ค่ะ ตรงลุกก็โขยกเขยกนิดหนึ่ง แล้วก็
ไปหาหมอไหมคะ
ก็ไปบ้าง หมอก็ให้ยามาทานแก้ปวดอะไรปกติ แต่ก็หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีก เงี้ย ก็พอดีค่ะ
อืม ค่ะ คือเหมือนลักษณะแบบช่วยบรรเทาอาการไป พอหมดฤทธิ์ยาก็กลับมาปวดใหม่อีก
ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกไหมคะว่าเรามีปัญหาเรื่องของเข่าเสื่อมหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ค่ะ คุณหมอก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเข่าเสื่อม
ค่ะ
<laughs> ก็ เอ๊ะ ไม่รู้จะทำยังไง ก็กินยาแก้ปวดไปเรื่อย ๆ พอค่ะ
ค่ะ เอากินยาไปเรื่อยๆ มันก็ไปสะสมเนาะ
ค่ะ จ้ะ ตอนหลังก็มาเจอน้ำเห็ดนี่แหละค่ะ ก็
ค่ะ
ค่ะ พอมาทานเข้า ขวดแรกก็ รู้สึกว่า เออ อืม มีอาการออกว่าจับไข้นิด ๆ อะไรก็ เออ ดีนะกลัวจะมาถูกทางแล้ว เออ อาการจามไออะไรเราก็เบาแล้ว บางทีได้ ผัดอะไรเผ็ด ๆ ได้กลิ่นผัดกะเพรา อะไรเงี้ย
ค่ะ
จะจาม อะไรเงี้ย ก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเรื่อย
ค่ะ ไปทำกับข้าวเองเริ่ม
ๆทำกับข้าวเองค่ะ
จามน้อยลง อ๋อ แล้วที่ว่าปวดเข่าเดินไม่ค่อยสะดวก พอดื่มน้ำเห็ดไปแล้วช่วยได้ไหมคะ
ก็ช่วยได้ค่ะ ก็ค่อย ๆ ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
พ พอลาเราจะขี่รถสตาร์ตมอเตอร์ไซค์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ เออ รู้สึกว่าไม่ค่อยปวดแล้ว บางทีจะปื๊บขึ้นมาเลย ถึงหลัง
ค่ะ เออเราต้องนึกภาพนะเวลาที่แบบพอก้าวแบบแล้ว
จ้ะ ค่ะ
น่าไม่ใช่ไม่ได้สตาร์ทมือเนอะคือยังเป็นแบบแบบรุ่นรุ่นสตาร์ทเท้า
เนี่ยค่ะ อา อย่างงั้นน่ะ จ้ะ จ้ะ
นะคะก็ต้องใช้แรงประมาณหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็สบาย
เดี๋ยวนี้สบายแล้วค่ะ
แต่ก่อนนี้ความดันสูงแค่ไหนคะ
แรก ๆ เลยก็ 190 กว่าๆนะหมอพอมาตรวจที่อนามัยมาตรวจตามบ้านเขามาตรวจเจอปุ๊บเขาก็โอ้ตกใจคุณป้าขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยต้องแนะนำไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอไปก็ตอนนี้หมอก็สั่งประจำเลย นัดเป็นเดือนเลยสองเดือนไปครั้งนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือถือว่าสุขภาพร่างกายตอนนี้คุณป้าพอใจแค่ไหนอะคะ
ค่ะ ค่ะ พอใจเต็มร้อยเลยค่ะ
พอใจเต็มร้อยเลยนะ
ค่ะค่ะ
โอ้โห
ก็น้ำเห็ดนี่แหละค่ะ ดื่มน้ำเห็ดประจำ
ค่ะ
นอนหลับดีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากแนะนำบอกว่า เนี่ยไม่ต้องกินแล้วล่ะน้ำเห็ดเนี่ย เปลี่ยนใจเถอะ เปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยนนะแต่ว่าทานวันละครั้ง ขอทานวันละครั้ง
เอาอีกขอได้มาแล้วก็ยังดี
ก่อนนอน ก่อนนอนวันละครั้ง
มันไม่ขอเปลี่ยนใจไปไหนอ้าวทานวันละหนึ่งมื้อก็ยังดีขอให้ได้ทานเถอะ
จ้ะ จ้า
นะคะแหมคุณป้าฉลองน่ารักขนาดนี้นะคะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งได้เตรียมของขวัญมามอบให้ด้วยเป็นของขวัญจากธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
กับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
จ้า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 ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
อย่าผลัดวันประกันพรุ่งที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพ เพราะพรุ่งนี้อาจจะสายเกินไป เสริมสร้างความแข็งแรงและความสมดุลให้กับร่างกาย ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ